One, two, three, funky.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie littlefatlady Channel ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Not So Berry Legacy Challenge อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ หลังจากที่ part ที่แล้วนะคะ ก็วุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์กับทุกคนนะคะว่ามินตามีลูกแฝดจ้านะคะ โอ้ยมาไม่ใช่แค่หนึ่งค่ะ มาถึงสอง แล้วเป็นแฝดคนละฝาด้วยนะ ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ และตอนนี้ก็ นะคะ มินตากำลังนะคะวุ่นวายกันอยู่เลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ตกลงนะคะ paakie จะเลือกชื่อนะคะ จากหลายๆนะคะคอมเมนต์นะคะ ที่ paakie แบบได้ตั้งกระทู้ไว้อะไรแบบนี้นะ ก็ชื่อแต่ละชื่อคือน่ารักมากๆ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยที่มาร่วมสนุกกันสำหรับการตั้งชื่อให้ paakie นะ เลือกยากมากเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว paakie นะคะ ก็จะเลือกชื่อจากพี่แพรวก็แล้วกัน เพราะว่าชื่อแพรวแบบมีหลายชื่อมากเลยนะคะ แล้วก็ชื่อก็ดูดีมีความหมายแบบชื่อบางอันก็น่ารักมาก ชื่อบางอันก็ตลกสนุกมาก แต่เอาเป็นว่าแบบ paakie พยายามจะเลือกแบบชื่อที่ใกล้เคียงกับสีก็แล้วกันอะไรแบบนี้กันแล้วนะคะ ก็น่าจะเลือกชื่อว่าโรซาลีนะคะ โรซาลีนะคะ น่าจะเป็นอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยว paakie จะต้องเปลี่ยนชื่อน้องตอนน้องอายุแบบเข้าวัย toddler เด็กวัยคลานก็แล้วกันนะ เออ นะคะ โรซาลีกับโอจานะคะ ส่วนแฝดคนน้องก็เป็นโอจาก็ว่ากันไปนะคะ ชื่อจะได้เหมือนคุณพ่อซาลิม อารมณ์แบบว่าดูแบบ เออตะวันออกกลางนิดๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เออไปกินข้าวไหนนะ ชอบกินข้าวนอกบ้านนะคะ ในบ้านมีไม่กินนะคะกำลังจะกำลังจะพยายามแก้อยู่ว่าทำไมถึงมานั่งกินตรงนี้ นั่งมากินตรงนี้ตลอดเลย นางไม่มากินตรงนี้เลยทุกคนนะคะ เอ้ยยังไม่ได้รีวิวเลยทุกคน <laughs> นะคะ ห้องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่แพรวเขาแต่งมาเป็นห้องแบบ เอ่อเหมือนเตียงสองชั้นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็อยู่เป็นลูกสองคนนะ แต่ห้องจะดูเป็นวัยรุ่นหน่อย แต่ตอนนี้นะคะ paakie ก็เลย เปลี่ยนให้เป็นห้องวัยเด็กวัยคลานก่อนอะไรแบบนี้นะคะ paakie ก็เพิ่มในส่วนของแบบของโล่งของเล่นเข้ามาอะไรแบบนี้น่ารักกุ้งกิ้งสดใสกันเข้ามาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะโอจาก็จะอยู่เตียงฝั่งนี้นะคะ ก็ออกเป็นสีแบบเด็กผู้ชายหน่อย สีน้ำเงินสีเขียวสีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นโรซาลีของเรานะคะ เด็กน้อยนะคะเอ้ยนะคะ เอ่อ paakie กำลังคิดว่าต้องคือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทั้งมินตาแล้วก็พี่ซาลิมเนี่ยทำงานด้วยกันทั้งคู่ คิดว่าจำเป็นจะต้องจ้างแนนนี่ทุกคน เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ทั้งคู่มันจะมีเวลาที่ชนกันไปทำงานอะอย่างนี้ก็ ใช่ไหมจะทำอย่างไรใช่ไหมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราแบบโทรจ้างแนนนี่กันดีกว่านะคะสำหรับแบบเออ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ service นะคะอืมอันไหนล่ะอ่ะเจอแล้วนะคะ หัวข้อนี้นะคะก็ให้ a service นะคะ ลองกดเข้าไปมันก็จะขึ้นมานะคะ มีทั้ง maid นะคะ มีทั้ง repair service นะคะ นี่ nanny นะคะ เราจะไม่จ้าง butler นะคะ เพราะรู้สึกว่าเอออยากดูแบบครอบครัวแบบของเรามากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เราขออนุญาตจ้างเป็น nanny นะคะ มาดูแลลูกๆของเราดีกว่าอ่ะเดี๋ยวจะจัดการเลยนะคะอืมอุ๊ยจะเกิด จะนี่ไงจะเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนแล้วโอ้คือ paakie อยากให้แบบเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตามเวลาเราจะไม่เร่งการเกิดนะเออ ก็เลยแบบว่าเร่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะใกล้ละใกล้ละนะคะ
Yarpanoosh.
โอ้เขียนเสร็จแล้วนะคะพี่ซาลิมก็วันนี้หยุดหรือเปล่า วันนี้พี่ซาลิมหยุดนะ ไหนดูซิโฉมหน้าแม่บ้านมาแล้วเหรอ มาแล้ว นี่แม่บ้าน
Uh?
ไปรับซิไปรับไปรับไปรับเดี๋ยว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 อ๋อ
Oh.
นะคะ คุณป้าแม่บ้านนะคะ paakie ลง เอ็น พี ซี ตัวนี้มานะคะ น่ารักดีนะคะ ก็ดูหน้าตาดูเอ๊ะ คุณป้า ยังไงโอเคไหมนะคะ คุณป้าชื่ออะไรคะอ่ะนะคะ คุณป้าชื่อมิสเตอร์ ควานนะคะ
Peppa Moy Zerxel?
นี่สวัสดีนะฉันคือเป็น
Philpin.
nanny ชื่อควานนะ คุณขวัญคุณขวัญเออเออแม่บ้านชื่อขวัญนะ
Sombisi.
nice to meet you นะคะ
Moibim Yasafenip.
เออเข้ามาเลยค่ะ คุณขวัญ
Falabo. Skunk Blaffin.
ตามสบายเลยค่ะ เออ เราต้องเขียนหนังสือเยอะๆค่ะ ประเด็นเลยนะแบบต้องเขียนเรื่อยๆเลยอ่ะ นี่นะเริ่มเขียน motivational แบบ หนังสือแห่งแรงบันดาลใจได้แล้วนะเออเออนะคะพี่ซาลิมก็รับหน้าที่เขียนหนังสือไป ส่วนมินตาก็เพิ่มค่า fun หน่อยค่ะ เพราะว่ายังไงก็ต้องเพิ่มค่าตรรกะอยู่แล้วนะคะนี่ค่าตรรกะถึงตอนนี้ห้าแล้วค่ะนะคะตรรกะกับมีชีฟนี่มีชีฟนี่ต้องออกไปป่วนคนอื่นหน่อยนะ
Funo Suna.
ยังไม่ค่อยได้ป่วนเลยมัวแต่เลี้ยงลูกว่าสั้นนะคะอืมนี่นะคะ ตั้งชื่อ You Rock A Celebration of You ค่ะขี้เกียจเปลี่ยนชื่อนะคะ เอาชื่อนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่อาคุณขวัญคุณขวัญเลี้ยง
Sopsy Nubu Sopsy.
จ้างมานะคะจ้างมา เออ เออป้าขวัญป้าขวัญก็มานะคะ เลี้ยงลูกได้ดีนะคะ ลูกขยันขันแข็งดีนะคะ เออ ไม่อู้งานเท่าไหร่นะคะ คุณขวัญแต่หน้าตาเบื่อมากนะคะ หน้าตาดูแบบว่า เอ้ยต้องมารับงานฝนตกวันนี้น่าเบื่อจังเลยนะ เอาละเอาละนะคะ
Zoot, zoot.
เอ อ อ่ะ นี่นะคะ ก็มานั่งเล่นหมากรุกด้วยกันนะคะเออ
Empty Swipik, Skisna Plushi, Bimasa.
วันนี้เราก็แบบว่าอย่างที่เมื่อกี้เมื่อกี้บอกไปนะ
Sawada Nulo,
ก็คือให้หยุดงานค่ะ
Abim, Rapani Varuda.
ดูลาดเราก่อนวันแรก เดี๋ยวลูก คลอดเอ้ย
Oh, Bala Chaba Bauchu.
เดี๋ยวลูกอะไรนะ ลูกโตนะคะ แต่ป้าขวัญทำอะไรอยู่นะคะ เด็กๆอยู่ไหนน่ะ เออ เดี๋ยวค่ะ ก็จ้างแนนนี่มาก็ดีเหมือนกันนะ แบบว่าอารมณ์แบบว่าดูดีเลยทีเดียว ป้าขวัญอยู่ไหนเนี่ย ป้าขวัญค่ะ ป้าขวัญอ๋อ ป้าขวัญ ป้าขวัญทำกับข้าวไม่หยุดนะคะ ป้าขวัญทำกับข้าวทำไม เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
Shibi.
เราให้แบบว่า
Hmm.
มินตาไปแถวนี้ดีกว่าทุกคน
Lemfian Zerpa.
เราอะอยากแบบว่าเฮ้ยเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อนี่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 เลยต้องคนนี้เลยถ้าอยากจะสร้าง mischief เนี่ย เราว่าเราอยากจะแบบว่า แบบ mischief อะ เออ เราว่าเราจะต้องแบบว่าทำตัว
Wafatub,
ปณิธานตัวเนี้ย Chief of Mischief เนี่ยให้แบบว่า
Uchipichi, Mister Squapina.
ให้สำเร็จทุกคน
So Ina.
เออ ทุกคนมันเข้ามาในบ้านเลย
Bah. Ni.
เข้ามาในบ้านเลยอ่ะ
Lasmerbs Mubna.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Thori.
เราจะต้องแบบว่า
Sawata. Bima. Seneke Belinda Grinia.
แต่จริงๆ เออเนี่ยเนี่ยถ้าอยากให้คนเกลียดอะคนเนี้ยคือที่สุดแล้วเราว่านะ
Ugh.
เราจะได้ฆ่า mischief ด้วยนะคะเนี่ย
Huh?
ฆ่าอัมปะเย่นี่
No, Wanu.
กูแป๊บๆนี่จะเลเวลสามเหมือนกันนะ
Bena. Shumi. Mouse leg.
อุ้ยแรงไปเปล่าอ่ะ
Oh. Kepuna.
แต่มันต้องแบบ
Bopizi.
dislike คือแบบ
Ishi.
มี category แบบต้องเป็นแบบว่า
Delish. Ha has. Ugh.
อุ้ยทะเลาะกันในบ้านฉันเนี่ยนะ
Retinu.
เอาของขวัญให้ของขวัญนะ
Dumbo.
เอาอีกแล้ว
Bariki.
ของขวัญมาอีกแล้ว
Shararg.
อ่ะอ่ะป้าแอกเนสนี่ของขวัญอ่ะ
Ah, Vadish.
ให้นะคะขอโทษแล้วกันนะเมื่อกี้
Oh.
อุ๊ย
Oh. Swibbip.
ก็เป็นกันซะอย่างเงี้ยอุ้ย
Oh, pulling.
หอมเลยค่ะหอมกรุ่นจากเตาทุกวัน อ๋อนี่ไงเริ่มแบบอ่ะอาจารย์อาจารย์ tastic gift มันได้หรอจริงๆมันก็ไม่ได้เปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะ อุ้ยลูกร้องอุ้ยนันนี่ไม่อยู่แล้วพี่สลิม ขึ้นไม่ดูลูกเลยอุ้ย โอ้ยแม่ขอโทษแม่มัวแต่ทะเลาะอยู่อะลูก โอ้ย โอ้แม่ขอโทษน่ะเห็นไหมทุกคนมัวแต่นะ เออ เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะโอ้วุ่นวายนะลูกสองคนเนี่ยไปเลยไล่แล้วก็ไม่ไป บ้าบอที่สุดเดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อนนะลูกแม่เริ่มเขียวแล้วค่ะ นะคะ ทั้งตลอดเวลาระยะเวลาตอนกลางคืนนะคะและยามเช้าแบบนี้นะคะโอ้โห โอ้โหลูกเราร้องตลอดเวเลยนะคะเข้าไปดูนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้แนนนี่ก็มานะคะวันนี้คิดว่า paakie จะไปทำงาน ขยับให้มินตาซะหน่อยนะคะเพราะว่านั่นแหละ นะคะงานการก็ยังต้องทำอยู่นะคะลูกก็ต้องต้องเลี้ยงนะคะ
Oh.
รอให้เป็นเจนต่อไปนะคะโอ้ไม่ลุงนะลูกไม่ลุงนะลูกคืออะไรไม่ลองนะลูก นะคะ
Oh.
อันนี้ก็ตื่นแล้วไหนขอ cuddle หน่อย น่ารักนะคะ โชคดีที่มีแค่สองคนมีใครเคยแบบ triple ไหมอุ๊ยอย่าพูดเลยพอพูดเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆไงเราไม่ควรจะทำจริงๆ <laughs> เราไม่ควรใช่ไหม <laughs> เอ
Oh, Skuna. Skuna.
อ
Hi, free.
น่ารัก ไอ้เต้าของแม่ลูกโอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอะไรอะ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว พี่ซาลิม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นั่น พี่ซาลิม เดี๋ยว มินตาอยู่ไหน มินตาวิ่งออกไปก่อน เดี๋ยวพี่ทำจัดการเอง เดี๋ยว ยังไงเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย พี่ซาลิม อย่าหาทำ ต้องเอาออกไหมเนี่ย โอ้โห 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 อยู่ดีๆไม่ว่าดีเสียตังค์ เพื่อความปลอดภัยนะคะมันก็จะให้เอาออกนะคะ พี่สลิมคะ ไม่ปลอดภัยค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะไฟไหม้บ้านนะคะ ลูก ลูกก็มีนะคะ ไม่เอาดีกว่า นะคะ โอ้ย ไปอารมณ์ไหนไปปิ้งมัชเมลโล่หลังบ้านอะไรแบบนี้เหรอ ฉันละกลัวจริงๆนะคะ โอเคแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาทำงานและก็เป็น experimentation เหมือนเดิมค่ะ อยากทำอย่างอื่นบ้างอีกแล้วนะคะ
Luna.
จะ move on ตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ มาถึงนะคะ ก็ analyze fruit and flower กันก่อนไหม เออ นะคะ อืม เราว่าเดี๋ยวเราจะ เอ่อ คิดว่านะ น่าจะสร้างศัตรูแถวนี้แหละ <laughs> มันเหลือศัตรูอีกคนนึงทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาทางหาศัตรูในที่ทำงานเนี่ยแหละง่ายดีเดี๋ยวไหนแล้วก็มาทำงานแล้วนะคะ ดูท่าเดินซะก่อนนะคะ ดูท่าเดินซะก่อน เออ คนจริง คนจริง บอกเลยนะคะ เราต้องน่ะหาศัตรูที่ทำงานเนี่ย เพราะว่ามันหาง่าย ประเด็นน่ะนะคะ อุ๊ย ตอนแม่ไม่อยู่ก็จะแบบ จะ จะ จะโตกันเหรอ ไม่ใช่แม่กลับไปนี่ก็คือแบบลูกโตเลย อย่างนี้หรือเปล่าลูก รอแม่ก่อน แม่ทำงานอยู่ ลูกอย่าเพิ่งรีบ แม่ขอร้อง โอ้เอ๋ย เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมา practice analysis ก่อนนะคะ ก็คือทดลองนะคะ ฝึกฝนการในการแบบว่า analyze นะคะ อืม ยังแบบปวดหัวกับเรื่องไอ้นี่อยู่เลย ไฟไหม้นะ เพราะไม่ชอบใช่ไหมโอ้ตั้งยี่สิบเอ็ดชั่วโมงเลยนะ รู้สึกแบบ รู้สึกแบบเครียดอะ เออ เออ พี่ซาลิมก็เล่นอะไรก็ไม่รู้ ลูกเต้าก็อยู่ในบ้านนะคะ คนเรามันก็ต้องกลัวนิดนึงป่ะ ว่าแบบว่า เออ เกิดแบบลูกเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไง พี่ซาลิมนี่ไม่ใช่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะพยายามทำงานให้เสร็จนะคะ ตาม ตามเป้าที่วางไว้นะคะ performance มันจะได้ขึ้นนะคะ งานนี้น่าจะช้าไปด้วยซ้ำนะคะ ขึ้นขั้นสามเองอะนะคะ เราก็ต้องนะ เร่งเครื่องกันหน่อยนะคะ ไหนๆก็มีลูกแล้วนะ เออ หมดห่วงไปเรื่องนึง สามีก็มีแล้ว ลูกก็มีแล้ว ต่อไปงานการและพื้นฐานอาชีพต้องมานะคะ เออ เดี๋ยวเรามาทำงานอันนี้ก็ได้ค่ะ ให้ work on rocket on สิบนาทีดีกว่านะคะ ยังไม่เคยทำแบบนะสำหรับจรวดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันได้หรือไม่เนอะมาถึงก็ตึงขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ทำประมาณสิบนาทีนะคะดูสิงานวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยปาเข้าไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย โอ้หลายสิ่งหลายอย่าง เออ เอาดีๆ เอาดีๆ เรียบร้อยนะคะ เขาบอกให้ transform barrel นะคะ อันนี้ barrel ป่ะ อ๋อ ใช่ น่าจะใช่ป่ะ ถังอะนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยมาทำต่อนะคะ นี่ได้ค่า skill นะคะสำหรับนะคะการทำจรวดด้วยนะคะ ดูสิ เป็นอย่างไรนะคะ อืม เหมือนเดิมค่ะ เครื่องคู่บุญเรานะคะ เอ่อ ดูสิมันจะเปลี่ยนเป็นยังไง อ๋อ เป็นเก้าอี้ทุกคน ดูสิ เป็นเก้าอี้เฉยเลย อ้าว แต่ทำไมไม่สำเร็จล่ะ ก็คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบบาเรลหรือเปล่าใช่ไหม เออ ก็ไม่รู้จะแบบไปเปลี่ยนกับอะไรแล้วอะ งานก็แบบนิดนึงทุกคนนิดนึงจริงๆ อ่อ คอลเลกชันนะคะ อันไหนเป็นธาตุ ธาตุใช่ไหมอะ นะคะ เรามีธาตุเต็มไปหมดเลย เพราะมันมีอันที่ซ้ำอยู่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ อืม อาจจะต้องต่อเวลาทำงานหรือเปล่า จะหิวข้าว ต้องแอบไปกินข้าวก่อนปะ เพลงดังมาก โอ้ สามีเราเลื่อนขั้นอีกแล้ว สามีเราเลื่อนขั้นเอา เลื่อนขั้นเอาเลยนะคะ ส่วนดิฉันล่ะคะ ยังค่ะ ยังเลยค่ะ โอ้หิวข้าวสุด โอ้สาดีใจจังเลยอ่ะ แบบสามีก็ เขาเรียกว่าอะไรได้ เออ ได้รับการเลื่อนขั้นนะ
Ooh!
เอ
Romy.
อ
Oh.
อ่ะโอเค อันนี้กินได้นะคะ อันนี้กินได้ กว่าจะเลือกของกินก็คือแบบเวลามันจะหมดแล้ว นะคะ โอเค เขาบอกให้เราไปวิวโมเมนตัม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ เออ โมเมนตัมคือตัวนี้ป่ะ ใช่ไหม วิว นะคะ ก็พยายามทำงานให้ได้ดีที่สุดค่ะทุกคนนะ จะได้แบบว่า เอ่อ เพิ่มค่านะ performance เยอะๆนะคะ เออ โอเค กลับบ้านมาแล้วนะคะ แบบเหงาๆ เศร้าๆ อ๋อ ลูกยังไม่โตนะคะ พี่ซาลิมทำอะไร ว่ายน้ำแก้เครียดเหรอคะ แหม นะคะ ว่ายน้ำแก้เครียดนะคะ เมียเครียดนะคะ แทบเป็นแทบตายนะคะ โอ้โห โอ้ปวดฉี่ด้วย ทำงานก็หนักนะคะ ดูซิขั้นก็ไม่เลื่อนนะคะ งานแต่ละวันนี้ก็ช่างจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ นะต้องใช้เวลาค่ะ ต้องใช้เวลาทำมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซาลิมไปดูลูกให้หน่อยสิคะ มัวแต่ว่ายน้ำนะลูกร้องแล้วมั้งน่ะ นะคะ ทุกคนให้พี่ซาลิมขึ้นไปดูลูกนิดหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่มินตากินข้าว แหมว่ายน้ำกลับบ้านมาสบายใจเฉิบ ดูสิ โอ้ย โอจาร้องใช่ไหมน่ะ โอ้ย โอจาเหม็นแล้ว
Breshna.
นี่ที่รัก
<laughs> Oh, Axum. Oh.
โอ้
Imu Yipchucha.
นี่ เออลูกแบบอยากให้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ค่ะ เออ โอ้ลูกมา cuddle cuddle ดูสิ
Ah, Yabala.
ร้องแล้ว
Oh, Nubu.
โอ้ทำไมร้อง
Nubu.
โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
Yumbala Zig Nubu.
น่าจะหิวนมปะ ใช่ไหม
Lur Vanaya.
น่ารัก เนาะ
Imu Yib.
เดี๋ยวว่าแบบว่าเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตเข้ามาใช่ไหมเพิ่ม
Urizap.
เพิ่มแบบวัยเป็นเด็กใบแบเบาะอีกอันหนึ่งนะ
Maparu.
เออ ดีนะ เออ นี่รอวันนั้นเลยใครชอบเลี้ยงเด็กก็น่าจะชอบ อ่ะ คนนี้หยุดร้อง คนนั้นก็ร้องต่อ เออ นะ โอ้ โรซาลี
Sul Yangi.
น้องลีไม่ร้องนะลูก อ่ะ พ่อเปลี่ยนให้นะคะ แม่เขาเหนื่อยลูกช่วงนี้นะ เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนดูนะ เออ
Urizap Nubu.
เดินท่า <laughs> เออน่ารัก
Imu Yipchucha.
นี่ก็คือแบบว่ามินตามมาสลบก่อนแล้วทุกคนดู โอ้ เหนื่อยจริงๆนะคะ เรามาดูกันต่อไปค่ะว่า ลูกจะโตเมื่อไหร่ ฉันรอให้ลูกโต สามวันนะคะ ปกติแล้วเนี่ย มันจะมีระยะเวลาสามวัน ก่อนที่จะเป็น toddler นะ อันนี้โดยคาดการณ์นะ ก่อนมาทำงานนะคะ เออ ไปวิ่งมากดีกว่าไปจ็อกกิ้ง เออ นะคะ ยามเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนไปจ็อกกิ้งอะดูลูกก่อน นาน โอ้โห ประสานเสียง โอ้โห นะคะ ก่อนที่เราจะต้องดูแลตัวเอง เราต้องดูแลลูกก่อนนะคะ อุ้ย ดูลูกทั้งวันเลย ไม่ร้องลูก อันนี้หิวนมป่ะ คาดการณ์ว่าจะหิวนมนะทุกคน ถ้ามันไม่มีกลิ่นอุยๆออกมานะ โอ้ เอ็นดู โอ้ พี่ซาลิม พี่ซาลิมก็กินข้าวนะคะ ปล่อยเขาไป อ่ะ โถ ว่าจะไปวิ่งซะหน่อย เพราะว่าก่อนไปทำงานสิบโมงใช่ไหม เออ ก็ยังมีเวลาแบบ ไปวิ่งได้บ้าง ได้แล้วชีวิต
Oh.
โอ้ คุณแม่ทำงานก็หนัก เลี้ยงลูกก็ต้องหนักเหมือนกันนะคะ
Zephyr.
ลูกเราจะได้โตเติบโตขึ้นมาอย่างดี อ่า ว่าสั้น <laughs>
Olava.
เราว่าให้มินตามา work out อย่างนี้นะ มันจะได้ความสนุกด้วยป่ะเนี่ย มาเต้นด้วย เหมือนเต้นออกกำลังกายอะทุกคนเนาะ นี่ ช่วยออกกำลังกายเป็นไงล่ะ เออ นะคะ หลังจากที่เคลียร์ลูกไปแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้ อ๋อ หนังสือใช่ไหม screenplay เหรอ ฉันตั้งชื่อแบบ ง่ายๆได้ไหมอะ โอ้โห โอ้โห ได้ไหม โอ้โห คือแบบ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงล่ะ เออ อ่ะ นะคะ บ้านคุณ คุณแพรวนี่สวยจริงๆนะคะ อยากเล่นนะคะ ก็เชิญอัธยาศัยเลยนะคะ เออ สวยจริงๆค่ะ บ้านหลังนี้ แต่อันนี้เมื่อกี้แบบทุบผนังไปนิดนึงนะ เพราะว่าเหมือนมันมีปัญหาเรื่องแบบการเดินไปกินข้าว คือมันออกไปกินข้าวที่ใกล้ที่สุดทุกคนมันออกไปกินข้างนอกตลอดเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็พยายามจะแก้ปัญหากันไปนะคะ เออ เต้นไป เต้นก็ไปทำงานนะคะ ฟิตฟิตเนี่ยเห็นไหมค่าฟันขึ้นด้วยทุกคน ถ้าวิ่งอาจจะแบบค่าความสนุกอาจจะไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเต้นแบบนี้เนาะ มันก็จะได้ค่าความสนุกด้วยเนี่ยเห็นไหมเขียวแล้ว เตรียมพร้อมก่อนไปทำงาน เดี๋ยวลูกร้องอีกแล้วมั้งนะ ที่รักไปดูลูกหน่อยค่ะ เอาได้จ้าได้จ้า โอ้ ลูกเราร้องเก่งจริงๆนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้นะ ที่รักเต้นกันให้แซ่บไปเลยนะ อืม <laughs> ออกกำลังกายไปเลยที่รัก นะคะ ก็คืออยากเปลี่ยนผ้า อ่าคือผ้าอ้อมนั่นเองนะคะอา cuddle หนึ่งทีโถ ลูกพ่อร้องเก่งจังเลยนะ โอจานเนี่ยงองแงเหมือนกันนะเนี่ย นะ เออ เดี๋ยวเราจะสุ่ม สุ่มนิสัยนะคะ ถ้าเขาข้ามมันเป็น toddler เดี๋ยวจะสุ่มนิสัยนะคะ เพราะ toddler ยังไม่ได้เป็นนิสัยที่สำหรับที่จะส่งทอดไปสู่แบบ gen สองนะ สามารถแบบสุ่มได้ สุ่มเนาะ สนุกสนุกแล้วกันนะทุกคน เออ นี่นะคะ มินตาก็สนุกสนานกันเลยทีเดียว เวลาเต้นนะได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ความเครียดเรื่อง อ๋อ เรื่องความแบบ insecure รู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยหรอ โถเอ๋ย รู้สึกแบบ อันนี้นิสัยนะคะ จีเลียสนี่ก็คือเป็นขี้อิจฉานะ กังวลนะคะ อ๋อ วันนี้วันหยุด เมื่อกี้ ความบงก็คือวันนี้วันหยุด ไม่เป็นไร เออ นั้นเราจะส่งวันนี้ส่งมินตาแล้วกันนะ ไปแบบว่า เชิญค่ะ ไปทำงานคนเดียว ส่วนวันนี้เราอยู่กับลูกนะคะ ลูกก็น่าจะเติบโตละ งานน่าจะได้โตแล้วได้โตแล้วนะคะ เราอยากให้ขยับอายุสักหนึ่ง เออ นะคะ นี่ซีดาโลนนะคะ วันนี้อยู่กับซาลิมค่ะ ดูแลลูกกันไปนะคะ โอ้ย น่ารัก นะคะ รอลุ้นให้ลูกโตในวันนี้นะคะ ลองดูนะคะ ทุกคน <laughs> มินตาไปทำงานปุ๊บ นะคะ โตเลยทีเดียวนะคะ โชคดีนะที่วันนี้แบบนะ ซาลิมเขาไม่มี ไม่มีงาน ไม่มีแบบ เออ มันเป็นวันหยุดพอดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค โอจานะคะ อายุขยับแล้วนะคะ นี่ปักกี้สุ่มนะคะ ได้เป็น วาย นะ โอเค นะคะ แล้วก็โรส อ่า โรซาลีนะคะ โรซาลีก็สุ่มเหมือนกันเนาะ แต่อยากให้เป็นหัวร้อนนะ เพราะว่าจริงๆในสายต่อไปนะ ของเจนต่อไปนามคนหัวร้อนนะทุกคน โอ้ แต่ว่าเอาคิงกี้ก่อนก็ได้เนาะ เนาะ เนาะ ยังไม่ ไม่เป็นไรเนาะ นะคะ โตแล้วไหนดูซิ โอ้ย น่ารัก โอ้ย มา มาแล้ว มาแล้ว เย้ เออนี่นะคะ Rose Age Up นะคะน่ารักไหนพ่อขอกอดหน่อยสิ ไหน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 น่ารักนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้จะปรับหน้าปรับตัวสักนิดนึงแต่หน้าตาน่ารักอยู่แล้วนะอาจจะปรับไม่เยอะนะคะในวัยเด็กนะคะอาจจะปรับชุดนิดหน่อยนะคะเพราะว่า โอ้เป็นผ้าแบบลายแบบชบามาเลยน่ารักเลยนะคะเออ ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ค่อยไปเปลี่ยนชื่อนะคะตอนที่แบบแต่งตัวก็แล้วกันนะนะคะโตแล้วไหนดูซิ พ่อมาถึงยังอะโหล
Two. Gobe.
ทำไงลูกอยากเล่นของเล่นไหมคะนี่นะคะนี่ผมสีแดงด้วยอ่ะ เหมือนรู้เลยว่าแบบรุ่นต่อไปจะเป็นสีกุหลาบสีออกแบบเออแดงแดงชมพูชมพู เออเดี๋ยวเราจะแต่งน้องแบบว่าโรซาลีให้เป็นสีแบบว่านะตั้งแต่เด็กเลย เป็นสีแบบว่า สีแบบว่าสอดคล้องเป็นสีโรสแล้วกันตั้งแต่เด็กเดี๋ยวเราไล่กันไปเรื่อยๆเลยในฮี่ นะคะเออ โอ้ยเล่นตุ๊กตาเหรอลูกเดี๋ยวเราต้องเก็บเปลก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเนาะอืมโอ้ยน่ารัก โอ้ยกว่าจะโตนะ โอ้
Boy. Bula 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 Enzo.
เอ อ <laughs> เวลาเล่นมันสนุกดีเนาะ โอ้น่ารักมากเลยอ๋อเจ็บค่ะพ่อ โอ้นี่พ่อมาเล่นกับโอจาโอ้ทะลุเข้าไปในเปลแล้วลูก โอ้มาเล่นกับโอจานะคะอันนี้เป็นมอสนะคะทุกคนมันก็แบบจะได้ย่อแบบ doll house ให้เล็กลงเพราะปกติ doll house มันใหญ่มากเลยเนาะนะแบบบ้านตุ๊กตาของในซิมมาเมื่อกี้ก็โหลดของคุณ Around the Sim มานะอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนบ้านต้นไม้เล็กๆเพราะว่ามันแบบมันตั้งตรงไหนก็ได้ทุกคนมันเล็กดีนะคะแล้วเด็กก็เนี่ยสามารถเล่นได้นะเป็นฟังก์ชันได้ด้วยนะคะไปไหนล่ะ อ๋อจะจะจะขออะไรเนี่ย จะขออะไรพ่อ อยากฟังเพลงเหรอลูกโอ้โอ้โอ้อยากฟังเพลงไหนไหนไหนเอาพ่อต้องลงไปเปิดเพลงให้โอ้โหเอาลูกลงไปข้างล่างจ้า นี่จริงๆในห้องนี้น่าจะมีเพลงเนาะพอมีเพลงเนาะ ดีไหมทุกคนเอาเพลงมาไว้ตรงนี้ดีกว่านั้นก็ต้องลงไปข้างล่างเลยนะเนี่ย นี่ เปิดเพลงซะด้วย โอ้โหเอาใจลูกจังเลยนะ นี่ทุกคนคุณพ่อซาลิมนะคะโอ้โห เอาใจลูกเวอร์
Kuwambu.
นี่อ่ะ ชอบไหมลูกเต้นเหรอ เต้นเหรอคะ
Oh.
ทำอะไรเออเต้น หนูไปเปิดเพลงที่มันมันๆสิลูก เพลงเด็กไหมเพลงเด็กไหมเดี๋ยวเราเราเลือกเป็นเพลงเด็กเออนะคะโอ้ว่าไงครับคุณขวัญ อ่ะ คุณซาลิมคุณ อะไรอ่ะเคนทาโร่อิมาอิเขาโอเดตเหรอครับไปเลยครับคุณขวัญจัดไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสถานีก่อนทุกคนเออป้าขวัญโทรมาว่าจะไปเดทโลกนี่ป้าขวัญ เพลงเด็กนี่ไง นี่ เออแต่ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เอา Dancing Terrible ไม่ เออ เต้นกับลูกหน่อย เต้นกับลูกหน่อย เออ โอ้วุ่นวายกันอยู่กับลูกนะคะ วุ่นวายมากทุกคน โอเค ทุกคน เราเอาไปไว้ เอาไป เอามาวางไว้ตรงนี้ โอ้โห นะโรซาลีมานี่เลย เออ นะคะ น้องก็ซนไปเรื่อยเปื่อยเลยนะเนี่ย เออ หิวข้าวด้วยนะเนี่ย เราต้องแบบ เออ แต่ว่าแต่ทำไมคุณขวัญไม่มา ปั๊บว่าขวัญไม่มา เรา เราจ้างแบบวันเดียวอย่างเงี้ยเหรอ one day miracle อย่างเงี้ยเหรอ เราไม่ได้จ้างตลอดเหรอ ใช่ไหม อืม แต่ป้าขวัญน่ารักดีนะ แบบว่าดูแลเด็กๆ โอ้ โอ้เต้น อยู่ดีก็เต้นเอง เต้นกับอะไรอะลูก เนอะ เต้นอะไรอะเต้นกับใครอะเต้นคนเดียวเหรอ โอ้ โอ้ใส่ย่อลูก โอ้ ใส่ย่อ นี่เลย โอ้ยเล่นอันนี้เองด้วยอะ ทุกคนดูที่โรซาลี โรซาลีเล่นแต่งหน้าเอง เออ ไหนดูสิ เออ เอาละ เอาละ โอเคค่ะสำหรับ part นี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่า paakie คิดว่าเนี่ยนะเด็กๆโตแล้วนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้านะคะ gen สองนะคะ นี่ดูแต่งหน้า <laughs> เอาหัวเราะด้วย gen สองนะของเราก็คือโรซาลีนะคะ ขอบคุณชื่อน่ารักน่ารักจากพี่แพรวด้วยนะนะคะ แล้วก็นี่มาพร้อมกับน้องโอจานะคะ เป็นฝาแฝดนะคะ ลูกของเราก็ได้โตเติบโตเป็นเด็กวัยคลานแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ รู้สึกว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ <laughs> ยุ่งจริงๆดูสิทุกคน ยุ่งไหม โอ้ยตายแล้วนะคะ คน คนโอ้คนโอ้คนของเต็มไปหมด โอเคโอเคนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันตอนหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะสำหรับ อ่า Challenge Not So Berry ของเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ paakie ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ